รายการคุยกันวันหยุด ฟังชิลสุดสัปดาห์ที่สวทสงขลา แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ไมซ์ เอฟ เอ็ม
ใกล้เข้ามาแล้วนะคะกับเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ค่ะซึ่งมีวันหยุดยาวถึงห้าวันนะคะช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก เมษายนนี้นะคะหลายคนรอคอยเหลือเกินเพราะว่าอยากจะเล่นสาดน้ำกันเต็มทีแล้วเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันร้อนจริงๆคุณผู้ฟังคะอ่ะแต่ว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะที่จะต้องระวังเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะอย่าดื่มจนเกินเหตุอย่าดื่มจนเกินไปไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลเสียผลร้ายได้นะคะยิ่งตอนนี้เขาออกมาเคาะกันแล้วสำหรับแนวทางการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะคุณผู้ฟัง ก็มีอยู่หลักๆก็คือห้ามจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะห้ามขายให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้วก็ห้ามขายนอกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาด้วยนะคะทางคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีการเห็นชอบแนวทางการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยให้จังหวัดจัดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์นะคะห้ามเลยนะห้ามขายแล้วก็ห้ามบริโภคในสถานที่ที่กฎหมายกำหนดให้ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ที่เกิดอุบัติเหตุทุกรายด้วยการใช้เครื่องเป่าวัดทางลมหายใจถ้าเป่าไม่ได้ก็ให้ส่งเจาะเลือดตรวจที่โรงพยาบาลนะคะโดยเขากำหนดระดับแอลกอฮอล์ที่เกินกำหนดคือมากกว่า ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์และก็เน้นมาตรการป้องปรามพฤติกรรมเสี่ยงในชุมชนเพื่อสกัดกั้นไม่ให้คนเมาออกสู่ท้องถนนนั่นเองนะคะก็เป็นมาตรการที่จะช่วยกันควบคุมเพื่อให้ทุกคนนั้นอยู่ในกฎในเกณฑ์อยู่ในลู่ในทางนะคะเพราะว่าถ้าเกิดดื่มสุราจนเกินไปดื่มสุราจนไม่ได้มีอะไรมาเป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์เลยแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเลยเถิดแล้วก็ส่งผลเสียได้โดยเฉพาะเรื่องของการขับรถขับราในช่วงนั้นเพราะว่าจะมีรถออกเดินทางแน่ๆล่ะถ้าเกิดว่าดื่มแบบดื่มเยอะดื่มไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ดื่มไม่มีจุดหมายแบบนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียสร้างความเสียหายทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินได้นะคะยังไงก็สงกรานต์นี้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ